สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเรื่อง เคล็ดลับผัวหลง รบกวนช่วยกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สองเพื่อนซีเอและบี ซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆ จนถึงบัดนี้ที่ต่างก็ได้แต่งงานมีสามีด้วยกันแล้วทั้งคู่ ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสามีของทั้งสอง โดยเอได้ถามบีเกี่ยวกับการที่สามีของบีนั้นได้หลงชนิดที่เรียกได้ว่าโงหัวไม่ขึ้น ว่ามีเคล็ดลับยังไง เธอทำยังไงเหรอเพื่อน สามีเธอถึงได้หลงเธอจนโงหัวไม่ขึ้น บอกฉันบ้างสิ หรือว่าเธอใช้วิธีเดียวกันกับผู้หญิงทั่วไปใช้ โดยการอมนกเขา แล้วบีก็ได้บอกเอผู้เป็นเพื่อนซีไปว่า เปล่าขั้นไม่ได้ใช้วิธีนั้น และบอกไปเธอก็ทำไม่ได้หรอก เมื่อได้ยินเช่นนั้นเอจึงได้รีบถามด้วยความงุนงงสงสัยไปว่า ทำไมเหรอ ทำไมเธอถึงคิดว่าฉันทำไม่ได้ แล้วบีก็ได้พูดบอกเอพร้อมกับเอานิ้วชี้ไปที่ระหว่างขา จะทำได้ยังไงล่ะ ก็สิ่งที่ทำให้สามีฉันหลงฉันจนโงหัวไม่ขึ้นน่ะมันอยู่นี่ ก็คือที่สามีฉันหลงฉันจนโงหัวไม่ขึ้นก็เพราะว่าหอยฉันมันใหญ่ๆซะจนพวกชอบที่จะจูบและเลียมากๆฉันก็แค่ทำความสะอาดด้วยการกำจัดขนบริเวณนั้นเท่านั้น เพราะเมื่อไม่มีขนจะทำให้ช่องคลอดดูสวยงามในสายตาผู้ชาย เมื่อได้ยินที่บีบอกเอก็ได้ทำหน้าเบ้และพูดในใจว่า ไม่น่าไปถามเลยเรา โดนมันข่มซะ